มาตามคำขอแล้วครับ พี่สอนผมหน่อย สอนผมทำหน่อย นี่ครับ คือซี่ลวดเราก็เหมือนถากปกติแหละครับ เอาจุดที่มันไขว้กัน ห่าง4ช่องนะครับ แล้วก็มาบิด ผมก็จะใช้เป็นตัวช่วยนะครับ เจ็บมือครับไม่ไหว สอดเข้าไปในรูนะครับ ก็ทำการบิดไขว้เลย คือถ้าเป็นซี่ลวดยาวก็2รอบครับ แต่อันนี้เป็นซี่ลวดเดิมครับ รอบเดียว ซี่ลวดขึ้นล้อหลังปกติแหละครับ ทีนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะดูแบบงงๆหน่อยนะครับ ถ้าคนไม่เคยทำ นี่เราก็มาจับคู่ ใส่กับล้อได้เลยครับ อันนี้หลังจากขึ้นเสร็จแล้วนะครับ โอเค สานซี่ลวดเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาตั้งล้อกัน เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วครับ